I eat enemies for breakfast, and right now I'm very hungry.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมฟ้านะครับ วันนี้เรามาชม World of Tanks blitz Replay กันนะครับ ส่งมาโดยคุณมีนะครับผมในเกมชื่อนภาวรรณนะครับ อยู่ในห้อง tier 5ล้วนๆนะครับผมมี ยานกับปีฆาตนะเป็นพี่มีนะครับผมคันเดียว นะครับ อยู่ในแบบท่าน้ำตกนะก็เปิดมาก็เห็นคันแรกครับเป็น 4G ฮะแล้วก็ไฟติดด้วย แล้วก็เล็งครับผมตรงข้างป้อมมา164ครับผม อีกนัดหนึ่ง เต็มมา159ครับผม แล้วก็เพื่อนเก็บไปนะ ข้างหน้าครับเห็นเป็นคีย์หนึ่งฮะอยู่ข้างบ้านนะ เล็งฮะสักทีเดียวเอ้า อีกคันนึงฮะคีย์หนึ่ง แต่เอาคันนี้ครับผม155ไปฮะไฟติดด้วยนะ แล้วก็มีคนเข้าไปแคปด้วยนะ ไม่รู้ใครนะ <coughs> ขีดหนึ่งฮะเห็นแวบเมื่อกี้เห็นแค่ป้อมนะไม่เอาฮะ คันนี้กว่าคันเดิมนะผมก็เลงครับผมยิงแต่ว่า โดนเพื่อนดันนะเมื่อกี้ไม่รู้ยิงเข้าหรือเปล่านะ โดนคิวหนึ่ง <laughs> ด้วยกันนะเมื่อกี้ดันเข้ามานะแล้วยิงพอดี คนแคปนะผมเป็นแฟนตาซีดีนะ ขออภัยนะไม่ใช่ห้อง tier 5ล้วนๆนะมี tier 4เข้ามาปนเลยนะฝั่งละ1คัน แล้วก็ซัด4D ก็ไปฮะเมื่อกี้160กว่าๆเมื่อกี้ดูไม่ทัน reset ไปนะ อีกนัดนึงฮะ155ไปฮะ ต้องถอยนะฮะ ต้องถอยครับเป็น 4D สกอร์1-2ฮะตอนนี้ยังดูดีฮะ มีคิวหนึ่งอยู่ตรงกลาง map นะเป็นเพื่อนเรานะ ตรงนี้เป็น 4G ฮะ พยายามจะกดหัวลงไปยิงแต่ มุมไม่ได้ฮะเนินมันติด เด้งฮะไปโดนเพจหน้ารถ แล้วคิวหนึ่งฝั่งเราไปแล้วนะ ตรงนี้ฮะคิวหนึ่งฮะ154ครับผมซักไปดันหน้ารถเต็มๆฮะ ตรงนี้ฮะ เรียบร้อยครับ1คิวฮะเป็นของไม่มีตอนนี้ตรงนี้ครับผมคาริฮะผมคาไอชินูนะชินูพูดผิดนะไม่ใช่คาริ ชินูนะซักเข้าไปเมื่อกี้นะ105กว่า แล้วก็ตรงนี้ฮะคลิปหนึ่งฮะ152 damage ครับคลิปหนึ่งใกล้ตายแล้วนะ แล้วยังมีคนแคปเหมือนเดิมฮะแล้วโหลดไปด้วย HE ซัด205นะ แม่โอ้แต่โดนคิวหนึ่งส่วนกลับมานะเมื่อกี้แต่ ยิงฮะตอนนี้166ฮะ
Accident.
คือกะว่า แรกเลยนะ แล้วก็ได้ครับผม สกอร์4-4ครับผม4เท่าฮะตอนนี้ ไปได้ 4G ฮะตอนนี้ เต็มเต็มฮะ โอ้โหแต่ว่าโดน แพน 4D นะที่แคปอยู่นะยิงเข้ามาเมื่อกี้
That should keep the pressure on them.
เลือดตอนนี้พี่มีเหลือ62แล้วนะ ตัวเนี้ยคลิปนี้ฮะตัดแท็กครับผม152ไป และเล็งสักนิดนึง ไม่ทันนะ รอครับ รอครับรอสักนิดนึงฮะรอให้ไฟหายฮะ อ่ะเจอแล้วนะเพื่อนเห็นแล้วก็
Hasta la vista,
เรียบร้อยฮะ
baby.
เรียบร้อยกันไปนะสำหรับเกมนี้นะก็พี่มีนะครับผมก็ พี่มีนะครับหรือก็คือนภาวรรณนะครับผมพี่นภาวรรณแหละนะครับ ได้ M แตกมานะครับยิงไป 2,483 damage นะครับได้เหรียญลำกล้องใหญ่แล้วก็ได้ Top Gun มานะครับผมแล้วก็ได้เหรียญองครักษ์มาด้วยนะครับผม เกมนี้ก็ได้ค่าวิจัยมา 1,764 นะครับได้เงินมาทั้งหมด 21,000 นะครับแล้วก็มาใช้ประมาณ 20,000 นะครับ ยิงไป 18 นัดนะครับผมเจาะเกราะ 17 นะยิงเข้า 18 นะครับ จำนวนที่ถูกยิงมาก็ เข้าทุกนัดเลยนะที่โดนยิงมานะครับ3 นัดนะ ได้ค่าวิจัยอิสระนะมาอีกนิดหน่อยนะเป็น 250 นะครับผม ก็โดนหักเรื่องแค่ยุทธปัจจัยแล้วก็ยุทธปกรณ์ไปหาเพียงแค่300กับอีก625นะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นไงบ้างครับถ้าผู้ชมทุกท่านชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ